สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Volley Crazy ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับการแข่งขันคู่ระหว่างทีมชาติไทยและทีมชาติจีนในการแข่งขัน เอเชียนเกม สองพันยี่สิบสอง ในรอบรองชนะเลิศ ผลปรากฏว่าทีมชาติจีนนะคะ เอาชนะทีมชาติไทยไปได้ สามต่อศูนย์ เซตค่ะ ด้วยสกอร์ ยี่สิบห้าต่อยี่สิบเอ็ด ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสาม และ ยี่สิบห้าต่อสิบห้า ค่ะ ส่งผลทำให้ทีมชาติไทยของเรานะคะ ต้องลงไปชิงเหรียญทองแดงกับทีมชาติเวียดนามค่ะ ส่วนทีมชาติจีนนะคะ ไปชิงเหรียญทองกับทีมชาติญี่ปุ่นค่ะ เดี๋ยวเรามาวิเคราะห์เกมในวันนี้กันสักนิดนึงนะคะ ต้องบอกว่าตั้งแต่เซตแรกเนี่ย ไทยเนี่ยเปิดบอลแรกไม่ได้เลยนะคะ เป็นการเปิดบอลแรกที่ยากมากจริงๆ แล้วก็ไม่เข้าจุดด้วยนะคะ ก็ต้องชื่นชมว่าจีนเนี่ยเขาเสิร์ฟดีด้วยนะคะ และบอลเสิร์ฟที่ดีของจีนเนี่ยก็ดันมาพีคในช่วงท้ายเซตซะด้วยสิคะ และในช่วงต้นเซตเซตแรกเนี่ยเราก็เน้นบอลเร็วนะคะ สู้กับจีนนะคะ เพราะว่าจีนเนี่ยเขามีรูปร่างที่สูงใหญ่ใช่ไหมคะ ถ้าเล่นบอลหัวเสาเราก็อาจจะตีติดบล็อกได้ง่ายนะคะ เพราะว่าผู้เล่นจีนมีอยู่คนนึงนะคะ หยวนซินเย่สูงถึง สองเมตรสองเซนด้วยกันค่ะ และต้องบอกว่าโค้ชจีนเนี่ยไม่ประมาททีมไทยนะคะ พอทีมไทยของเราทำท่าจะตามทันโค้ชจีนเนี่ยก็ชิงขอเวลานอกทันทีเลยค่ะสำหรับเซตแรก และต้องบอกว่าบอลเร็วของจีนเนี่ยก็ทำงานได้ดีด้วยนะคะ เซตแรกเนี่ยตบสลับหยอดนะคะ แล้วเราเองเนี่ยก็แก้บอลเร็วของจีนไม่ได้จริงๆค่ะในเซตแรก แต่ก็ต้องบอกว่าเซตแรกเนี่ยก็สูสีนะคะ แต่มาทิ้งห่างในช่วงท้ายเซตเท่านั้นเอง เพราะว่าช่วงท้ายเซตเนี่ยจีนเสิร์ฟดีค่ะ ทำให้เราไม่สามารถเปิดบอลแรกได้ แล้วสุดท้ายจีนก็เอาชนะไปค่ะ ยี่สิบห้าต่อยี่สิบเอ็ด และพอมาในช่วงเซตที่สองนะคะ ต้องบอกว่าไทยเนี่ยเริ่มเครียดและกดดันอย่างเห็นได้ชัดเลยค่ะ ในการเล่นตั้งแต่ต้นเซตนะคะ แต่ก็ต้องบอกว่าเซตเนี้ยไทยเนี่ยเริ่มสลัดความเครียดออกนะคะ แล้วก็ออกนำจีนไปไกลเลยค่ะ นำไปถึง หก แต้มด้วยกันนะคะ ก่อนที่จีนเนี่ยจะขอเวลานอกนะคะ เพราะว่าไทยนำห่างไปถึง แปด แต้มนะคะ ในจังหวะที่แต้ม สิบสามต่อห้า จีนเริ่มไล่มาค่ะ จีนเริ่มได้ สาม แต้มรวดนะคะ แล้วก็เปลี่ยนมาเป็น แปดต่อสิบสาม ค่ะ แต่จีนค่ะก็ทำแต้มรัวๆได้อีกนะคะ ตามไทยมาอีกค่ะ เพราะว่าเราเนี่ยเปิดบอลแรกไม่ได้อีกแล้วนะคะ แล้วจังหวะที่เรารับบอลแรกได้เนี่ยมันก็ไม่เข้าจุดค่ะ ก็เลยทำให้เราเนี่ยไม่สามารถเล่นบอลสูตรอย่างที่เราอยากเล่นได้นะคะ แต่ถึงแม้ว่าวันนี้เราจะไม่ค่อยมีบอลสูตร เพราะว่าเราเปิดบอลแรกไม่ได้เนี่ย แต่นักตบไทยของเราเนี่ยก็สามารถเอาตัวรอดได้หลายครั้งเลยนะคะ จังหวะตบหัวเสา จังหวะขึ้นตบ สาม เมตรสวยๆเนี่ยก็เอาตัวรอดได้นะคะ แต่น่าเสียดายจังหวะบอลแก้นะคะ ที่ต้องโยนไปให้หัวเสาเนี่ยส่วนใหญ่เราจะตบติดบล็อกนะคะ ก็มีอยู่จังหวะหนึ่งที่อัชราพรเนี่ยตีบอลแก้ตรงโค้งหัวเสานะคะ แต่สุดท้ายก็ไปติดบล็อกของหยวนซินเย่นะคะ หยวนซินเย่วันนี้บล็อกดีมากก็ต้องให้เขานะคะ เพราะว่าเขาสูงถึง สองเมตรสองเซนนะคะ แล้ววันนี้นะคะ หลี่หญิงหญิงเองนะคะ ก็ ตบให้กับจีนนะคะทำแต้มไล่มานะคะ จนสุดท้ายไล่มาทันทีมไทยค่ะ ในคะแนนที่ ยี่สิบเอ็ดต่อยี่สิบเอ็ด ค่ะ และพอจังหวะแต้มที่ ยี่สิบสองต่อยี่สิบเอ็ด ที่จีนได้ ยี่สิบสอง ขึ้นนำไทยนะคะ เป็นจังหวะที่ทีมไทยของเราเนี่ยเซตบอลพลาดกันเองค่ะ เล่นบอลผิดจังหวะกันเองนะคะ ก็เลยทำให้จีนเนี่ยขึ้นนำเรานะคะ เป็น ยี่สิบสองต่อยี่สิบเอ็ด ค่ะ แต่ไทยของเราค่ะ ก็สามารถที่จะทำแต้มที่ ยี่สิบสอง ได้นะคะ ทำให้เราตีเสมอจีนค่ะ เป็น ยี่สิบสอง เท่าในช่วงท้ายเซตนะคะ แต่จีนเองก็ยังไม่ยอมนะคะ จีนก็ตามมาทันนะคะ แล้วเราเองเนี่ยก็รับบอลเสิร์ฟไม่ได้อีกแล้วค่ะ วันนี้เนี่ยจีนเขาเสิร์ฟดีมากๆเลยนะคะ เพราะเขารู้ว่าถ้าเขาเสิร์ฟดี ทีมไทยรับไม่ได้ ทีมไทยก็จะไม่สามารถเปิดเกมแบบที่ทีมไทยถนัดได้ นั่นก็คือการเล่นแบบผสม พอทีมไทยเล่นแบบผสมไม่ได้ จีนก็สบายเลยค่ะ ไปตามบล็อกบอลเร็วบ้าง ไปตามบล็อกบอลหัวเสาบ้าง ก็เข้าทางจีนหมดเลยค่ะทีนี้ จนสุดท้ายนะคะในช่วงเซตที่สอง จีนก็นำเราไปค่ะ น่าเสียดายมากๆเลยนะคะ เพราะว่าเซตเนี้ยเรานำจีน หก แต้มเลยนะคะ ก่อนที่จีนเขาจะตามมาตีเสมอแล้วก็แซงชนะเราไปได้ในเซตที่สองอีกค่ะ แล้วพอมาเซตที่สามนะคะ เราก็ยังแก้บอลเสิร์ฟไม่หายนะคะ ต้องบอกว่าวันนี้หลี่หญิงเสิร์ฟดีมากๆเลยนะคะ เสิร์ฟดีตบดีมากๆเลยสำหรับวันนี้นะคะ เราไม่สามารถแก้ปัญหาเรื่องรับบอลแรกได้เลย เราเปลี่ยนเอาอัชราพรออกไป เอาวิภาวีลงมา วิภาวีก็ยังรับบอลเสิร์ฟได้ดีกว่าอัชราพร แต่ก็ยังรับไม่เข้าจุดอยู่ดีค่ะ ทำให้เรานะคะไม่สามารถเปิดเกมรุกในแบบฉบับของเราได้ ก็คือการที่มีเกมรุกแบบผสมนั่นเองค่ะ จนสุดท้ายนะคะ จีนนำห่างเราไปถึง เจ็ด แต้มค่ะในเซตที่สามนะคะ ต้องบอกว่ามาถึงตรงนี้เนี่ยเริ่มเครียดแล้วนะคะ นักกีฬาของเราทุกคนก็เริ่มเครียดแล้วนะคะ เราก็เลยต้องเปลี่ยนตัวค่ะ เอาเอศิริมาลงมาเซตนะคะ แล้วก็เอาธนัชชาสุขสดลงมาแทนพิมพิชยาค่ะ เป็นการเปลี่ยนตัวตามแท็กติกของโค้ชของเรานะคะ แต่ก็ยังแก้ไม่ได้ค่ะ มีจังหวะที่ไทยเราเนี่ยได้แต้มติดถึงสองครั้งนะคะ แต่จีนไม่ประมาทค่ะ ขอเวลานอก ทั้งๆที่ณตอนนั้นจีนนำเราไปตั้งแปดแต้มนะคะ แต่จีนเขาก็ไม่ประมาทเราจริงๆค่ะ ต้องบอกเลย พอจีนขอเวลานอกกลับมานะคะ จีนก็ทำแต้มได้แบบรัวๆรัวๆเลยค่ะ คราวนี้ทำแต้มห่างเราไปถึง สิบ แต้มเลยค่ะ ยี่สิบเอ็ดต่อสิบเอ็ด ค่ะ และมาถึงตรงนี้นะคะ แอดก็มองว่านักกีฬาไทยของเราก็คงจะหมดแรงแล้วล่ะค่ะ เพราะว่าเราเจอเกมหนักกับญี่ปุ่นตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะคะ จนมาถึงวันนี้ก็เจอเกมหนักกับจีนอีกแล้วนะคะ จนสุดท้ายนะคะ จีนก็เอาชนะเราไปได้ ยี่สิบห้าต่อสิบห้า ค่ะ ส่งผลทำให้ทีมไทยของเรานะคะ ลงไปชิงเหรียญทองแดงกับเวียดนามในวันพรุ่งนี้นะคะ เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีตามเวลาในบ้านเราเลยค่ะ สามารถรับชมได้นะคะ ผ่านทางช่อง พี พี ที วี ช่องหมายเลข สามสิบหก หรือจะรับชมผ่านทาง เอ เอส Play ก็ได้นะคะ หรือจะรับชมผ่านทางช่อง Workpoint ก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ แล้วเพื่อนๆล่ะคะมีความคิดเห็นกันว่ายังไงบ้างสำหรับผลการแข่งขันในวันนี้ที่ทีมชาติไทยของเราแพ้ทีมชาติจีนไปในรอบรองชนะเลิศ ศูนย์ต่อสาม เซต และทำให้ทีมไทยของเราต้องตกลงไปชิงเหรียญทองแดงกับเวียดนามค่ะ ยังไงก็แสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้เลยนะคะ แต่ต้องแสดงความคิดเห็นกันอย่างสุภาพนะ ไม่เช่นนั้นจะโดน YouTube บล็อกเอาได้นะคะ และก่อนที่จะจบคลิปนี้นะคะ ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่อง YouTube ของ ChanisCHANNEL ด้วยนะคะ แล้วกลับมาพบกันได้ใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการรับชม สวัสดีค่ะ